สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดข้าวแต๋นหลากหลายสีค่ะ เฮ็ดสำหรับเป็นของขายของฝากรับประทานที่บ้านค่ะก็มีเทคนิคการเฮ็ดต่างๆ ขอเชิญชมขั้นตอนการเฮ็ดเลยค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดข้าวแต๋นค่ะพี่น้อง
ค่ะ นี่หวดของเราเนี่ยเราก็ต้องหวดหวดก่อนค่ะ เอาน้ำใส่
ค่ะใส่ข้าวสารเหนียวอ่าเก่าค่ะข้าวกขหก
บ่ให้หวดเขาไหม้ ใช้งานได้โดนเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับข้าว
ที่แบบว่าเม็ดใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
อ่าที่เราล้างล้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะมันสิอืดขึ้นมาเราเทล้างถิ้มเนาะค่ะ
แช่น้ำประมาณหกชั่วโมงค่ะ หรือแช่ข้ามคืนก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็เอามานึ่งค่ะ
อ่าเทถิ้มหรือว่าจะเอา
ค่ะเฮาก็อ่าเอาน้ำหวดหวดจักหน่อยค่ะ
กรองไว้ถ้าใช้งานเนาะค่ะเนาะ ค่ะอาจสิมีแบบ
ให้เขามีความชุ่มชื้นค่ะถ้าเป็นไฟแบบใส่ฟืนนี่
อ่าเศษฝุ่นขึ้นมาอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนที่เราแช่เราก็ล้างเทื่อหนึ่งแล้วค่ะ
คนสิลามมาตาม
ค่ะนี่เราก็
ขอบหม้อนึ่งสิเฮ็ดให้ไหม้หวดได้ง่ายเนาะค่ะ
เอาเทลงไปเลยค่ะ
ให้เขามีความชุ่มชื้นแล้วก็
เราสิ เอ่อนึ่งทีละ
หวดหวดดีๆก็เอาลงไป
เอ่อ ทีละ เอ่อ
นึ่งค่ะเฮาสินึ่งอยู่ประมาณ
ทีละกิโลค่ะพี่น้อง แล้วก็
ยี่สิบห้านาทีก็สุกแล้วค่ะ
เพราะว่าหวดมันมันน้อยเนาะค่ะเนาะ เราก็สิทำงานง่าย
ค่ะเอาน้ำใส่หม้อนึ่งก็
ค่ะเราก็เอาน้ำใส่หม้อนึ่งเนาะเนาะค่ะเนาะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาใบเตยใส่ค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาใบเตยลงค่ะพี่น้องใบเตยสิเฮ็ดให้ข้าวของเราน่ะหอม
ใส่ ไฟปานกลางเนาะค่ะเนาะ นึ่งอยู่ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีแล้วแต่เขาหลายเขาน้อยเนาะค่ะเนาะ
เนาะค่ะเนาะ ค่ะแล้วเราก็สิเอาข้าวมาลงค่ะ ค่ะ
ค่ะเวลาเขา
เพิ่นนึ่งประมาณอ่ายี่สิบนาที
สุกแล้วเขาก็กลับด้านค่ะ คนเขาจักหน่อยค่ะ
เอาฝาปิดไว้ ปึ๊บ
ค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ ค่ะ จากนี้เขาก็มาเตรียมน้ำบักแตงโมเขาเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็สิมาคั้นน้ำแตงโมค่ะแตงโมของเราก็เอาเมล็ดออก
หั่นๆเอาเมล็ดออกแล้วก็เอาไปปั้นค่ะ
นี่ค่ะ ที่แยกออกไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
เสร็จแล้วเขาก็กรองค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามากรองค่ะพี่น้อง
เอาพวกเศษพวกเมล็ดที่ออก
ค่ะกรองเอาแต่น้ำเขาค่ะ
ให้เขามีน้ำละเอียดค่ะ
เอาพวกเศษนี่ออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะตอนนี้เราก็สิมามุมค่ะ
ค่ะพี่น้องสิ่งที่ใส่ลงไปเฮาก็สิใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่งาดำค่ะ
อ่าข้าวเราก็สุกพอดีค่ะ
หันต้องการความ
ค่ะเราเตรียมน้ำ อ่า แตงโมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
มันก็ใส่ หัวกะทิลงไปนำค่ะ
อ่าสำหรับหนึ่งกิโลเราใส่สองร้อยกรัมน้ำ
แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ใส่หัวกะทิเฮาก็ใส่
น้ำแตงโมค่ะ
เฉพาะน้ำแตงโมแล้วก็
น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ
นี่แหละค่ะที่เห็นนี่แหละค่ะงาดำถ้าบ่มีงาดำก็ใส่งาขาวก็ได้ค่ะ
อ่างาดำสองช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ
เกลือค่ะ น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ
ก็สิใส่รวมกันในนี้เลยค่ะ
ค่ะนี่ข้าวก็ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ค่ะไอ้น้ำแตงโมเฮาเฮาก็ประมาณ
ผู้ใดสิใส่เอ่อน้ำกะทิลงไปนำก็ได้ค่ะ
สามร้อยกรัมค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้สูตรนี้ อ่า สูตรนี้ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิแยกเฮ็ด
น้ำตาลก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ
แต่ละสูตร
ใส่เกลือประมาณ
อ่าแต่ละกิโลสิเฮ็ดแตกต่างกันค่ะ
เออครึ่งช้อนชาเนาะค่ะเนาะ
เอาตัวนี้ใส่
ค่ะ แล้วก็ผสม
น้ำแตงโมนี่หวานขนาดค่ะพี่น้อง
คนคนเข้าหากันค่ะ
สิเฮ็ดให้รสชาติเอ่อ
งาดำกับประมาณเอ่อสองช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ
หอมหวานกลมกล่อมแล้วก็กรอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้ว เอ่อ คนให้ละลายค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาคลุกเข้าหาเข้าหากันค่ะ คนเข้าหากันให้ให้เขาแบบแตก ออกจากกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันตรงไหนเป็นก้อนก็เฮ็ดให้เขาแบบแตกออกจากกันให้ได้ค่ะ แล้วก็ให้เขามีความเสมอ ของการซับน้ำแตงโมเฮาล่ะค่ะเราปิดฝาไว้สิบนาทีแล้วก็เฮาก็มาจับเป็นก้อนค่ะ
คนให้เขาแตกโตค่ะ เขาแตกโตอ่าอันไหนเป็นก้อนๆก็ต้อง ขยี้ออกให้เขา ให้เขาน้ำ น้ำของเขาค่ะ
ค่ะเฮาก็ปิดฝาไว้สิบนาทีค่ะแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดเป็นโตเนาะค่ะเนาะ ก็สิมา อ่าเฮ็ด เป็นโตค่ะเฮาใส่ฝาตัวนี้ค่ะพี่น้อง เป็นแม่พิมพ์เนาะค่ะเนาะอ่าความลึกก็ประมาณอ่า ประมาณบ่ถึงเส้นคักค่ะ แล้วก็เอาจุ่มน้ำค่ะจุ่มน้ำ ค่ะเนาะ น้ำใส่มือค่ะ นี่ค่ะ ค่ะก็เอาเขา บีบออกใส่นี่
ค่ะสำหรับเซตนี้เราจะใส่น้ำค่อนข้างเยอะค่ะน้ำแตงโมเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะเราก็สิผสมลงไป อ่า อันนี้เป็นงาดำ น้ำตาล บ่ต้องผสมหลายคักอะค่ะเพราะว่าอ่าน้ำแตงโมเขาหวานอยู่แล้ว เกลือ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ อ่าเสร็จเอาใส่ราดค่ะพี่น้อง เอาสูตรราดเนาะค่ะเนาะ โอเค ค่ะ ชุดนี้เราสิผสมสีนำค่ะพี่น้อง จากน้ำแตงโมสิเป็นสีแดงๆเนาะค่ะเนาะ เวลาเอาไปผสมเขาแล้วก็จะออกเป็นสีก่ำๆจักหน่อยค่ะ เพราะว่ามันจะมีงาดำนำค่ะ เราสิผสมสีเขียวลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้เรามีสินค้าหลายสีหลากหลายให้เลือกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราสิหยอดลงไป อ่า ประมาณนี้แหละค่ะ คนๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ ข้าวเราก็สุกแล้วค่ะพี่น้อง เราปิดไฟ เราสิใส่วิธีราดเนาะค่ะเนาะ เราสิใส่นี่ค่ะ ใส่ เสียวน้ำตัวนี้เราราดเลยค่ะพี่น้อง หัวคนค่ะ คนให้เขาแแตก ให้ละเอียด ค่ะเสร็จแล้ว คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ไว้ค่ะ เอาไว้อ่าสิบนาทีค่ะ ปิดฝาไว้สิบนาที
ค่ะพี่น้องเฮาก็ต้องการเฮ็ดหลายสีก็อยู่ที่การที่เฮาผสมน้ำสีลงไปในน้ำ น้ำธรรมดาหรือว่าน้ำแตงโมที่เอามามูนค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาต้องการสิเฮ็ดเป็นสีธรรมชาติก็ได้ค่ะหากเฮาบ่ใส่สีอาหาร สีธรรมชาติอาจสิได้มาจากสี สตรอเบอรี่ สีน้ำอัญชันสีใบเตยเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดเฮาว่ามีเฮาก็เฮ็ดแบบง่ายๆสะดวกเฮาก็ หยอดสี ผสมอาหารลงไปก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าเฮาสิใส่น้ำธรรมดามูนก็ได้ค่ะ ก็สิง่ายอีกแบบนึงแต่ว่าหันใส่น้ำแตงโมมูนนี่น้ำแตงโมเขามีความหวานกลมกล่อมอยู่ในโตของเขาค่ะ เป็นดั้งเดิมสำหรับการเฮ็ดข้าวข้าวแต๋นเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่เฮาสิดีไซน์เลยค่ะแล้วก็รูปแบบ น้อยรูปแบบใหญ่ก็อยู่ที่เฮาเลยค่ะแล้วเฮาจะจะเอาแบบแม่พิมพ์ใหญ่ขนาดใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เป็นการดัดแปลงไปหรือว่าจะเอาแบบเป็นดัดแปลงแบบว่าจะเอาแบบ ธัญพืชมาโรยหน้าอ่าก็สิเป็นการดีไซน์รูปแบบใหม่ๆออกมาให้สำหรับลูกค้าสำหรับตลาดเนาะค่ะเนาะ อ่า พวกธัญพืชก็ต้องซื้อมาแล้วมาโรยหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ลองดัดแปลงเบิ่งค่ะพี่น้องนอกจากการดัดแปลงสีแล้วดัดแปลงการโรยหน้าแต่งหน้าอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ถุงอ่าภาชนะที่ เฮาแพ็คลงไปก็เฮ็ดให้น่ารักก็เกิดการอ่าเป็นสินค้าที่น่ารัก เอ่อเหมาะสำหรับเป็นของขายของฝาก ค่ะถ้าผู้ใดมักเฮ็ดขนมข้าวต้มเนาะค่ะเนาะก็ลองอ่าศึกษาแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดบ่ยากค่ะที่สำคัญก็อยู่ที่ว่ามีแดดจัดๆแหละค่ะพี่น้อง แดดจัดๆนี่สิเฮ็ดให้มันแห้งได้ อ่าสนิทเนาะเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถที่อยู่ได้โดนค่ะเขาเจ้าเฮ็ดส่งออกนี่มีอายุถึงสองปีพุ่นล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะค่ะอันนี้อันมีลูกค้าซื้อบ่อยๆบ่จำเป็นต้องเป็นสินค้าอยู่โดนมันก็ อ่าขายออกไปเรื่อยๆเฮ็ดมาใหม่เรื่อยๆก็เป็นสินค้าใหม่ก็สิหอมกรอบมันอร่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่ยากเนาะค่ะเนาะข้าวแต๋นผู้ใดมักเฮ็ด อ่าขนมไทยโบราณของเฮาที่กินได้เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวมีความหวานอยู่แล้วไปเฮ็ดขนมก็เฮ็ดขนมหยังก็แซ่บหมดเนาะค่ะเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าหาจาก สีธรรมชาติได้ก็หาสีธรรมชาติดีกว่าค่ะ สี หัว แดงๆพวกหัวรูรูพีช หรือว่าเป็นสตรอเบอรี่เป็นพลัมพวกนี้นะคะ
ไปไม่ได้นะคะ คุณบรรเจิดทำงาน
หรือว่าจะเป็นดอกอัญชัน ใบเตยเนาะค่ะเนาะ ค่ะถ้าสีดำสีก่ำนี่ก็ใส่เป็น ข้าวก่ำผสมก็ได้แล้วค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มาทำอะไรที่นี่คุณนอน
ยายฟ้ามาที่นี่หรือเปล่า
เปล่านี่
เมื่อคืนยายฟ้าไม่ได้กลับบ้าน ไม่รู้ว่าหายไปไหน ฉันโทรไปก็ไม่ติด
หายไป ไฟฟ้าหายไปไหนฮะ มีเรื่องอะไรกัน
มีเรื่องทะเลาะกับตวี ฉันก็เพิ่งมารู้เรื่องเมื่อเช้า
นี่ตวีไปทำอะไรไฟฟ้าฮะไฟฟ้าที่หายไปแบบนี้ คุณปล่อยเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคุณออน
คุณบรรเจิด มีอะไรคุณก็โทษแต่ฉันนะ ถ้าคุณอยู่ที่บ้าน เรื่องแบบนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก เพราะฉันคิดว่ายายฟ้ามาหาคุณ ฉันไม่ได้ต้องการมาทะเลาะกับคุณ
สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวแต๋นค่ะข้าวแต๋นข้าวก่ำค่ะพี่น้องเฮาใส่ส่วนผสมข้าวขาวนี่ครึ่งกิโล ข้าวก่ำนี่ห้าสิบกรัมค่ะถ้าต้องการให้มีสีสันเข้มขึ้นก็บวกข้าวก่ำไปอีกค่ะพี่น้อง แล้วแต่มักเลยค่ะเฮาจัดการได้ค่ะว่าต้องการความเข้มเท่าใดแต่ว่าหันใส่ข้าวก่ำหลายอาจสิแข็งไปแต่ว่าก็ใส่ความหนึ่ง อ่าโดนนิดนึงเนาะค่ะเนาะค่ะเอามาแช่น้ำล้างทำความสะอาดแช่น้ำไว้ เอ่อครึ่ง ครึ่งมื้อเนาะค่ะเนาะประมาณหกชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปนึ่งค่ะประมาณสามสิบนาทีเนาะ ค่ะเสร็จแล้วก็จะเอามาราดน้ำเฮาค่ะ
ดำกว่านี้เพิ่มข้าวก่ำลงไปอีกค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้องอันนี้น้ำราดเฮาก็มีน้ำแตงโมค่ะ น้ำแตงโมใส่งาใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำหัวกะทิค่ะ งาดำเนาะค่ะเนาะหรือถ้าบ่มีงาดำก็ใส่งาขาวก็ได้ค่ะ ค่ะใส่ผสมกันแล้วก็ราดค่ะ ราดแล้วเราก็มาเกลี่ยตัวนี้ให้ผสมเข้ากันค่ะแล้วก็พักไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะพักไว้สิบนาทีแล้วก็เอามาใส่แม่พิมพ์ค่ะ ค่ะเราก็ใส่แม่พิมพ์ความหนาประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ เอาเข้าลงไปเกลี่ยๆก็ แตะๆนะใส่น้ำซอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็แตะแล้วก็ กดลงไป อันนี้เป็น เป็นเขียงพลาสติกค่ะเราก็ เอาแตะลงไปให้เขาแน่น พยายามอย่าให้ มีความหนาคักค่ะ เพราะว่าหนาคักเวลาเอาไปตากแดดเขาสิบ่แห้งคักค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดเขาแห้งได้สนิทเนี่ย แดดจะจัดสองมื้อเลยค่ะ เขาก็สิมีความกรอบเวลาไปทอดสิพองขึ้นค่ะ ค่ะก็ใส่ตะแกรงสำหรับตากหรือว่าเป็นกระด้งค่ะ ตอนจะไปตากก็ ต้องกลับด้านพร้อมค่ะ ค่อยกลับด้านเขาค่ะ ค่ะลืมบอกไปว่าตอนเอาไปนึ่งเนี่ยใส่ใบเตยลงไปในหม้อนึ่งเฮาพร้อมค่ะพี่น้อง เวลา ใบเตยเขาแบบระอุขึ้นมาเขากับข้าวเหนียวของเขาเนี่ยสิมีกลิ่นหอมของใบเตย สิเฮ็ดให้รสชาติอร่อยมากขึ้นค่ะ แล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพพร้อมค่ะ ค่ะนี่เราก็เอามาตากแดดค่ะพี่น้องเราก็เฮ็ดหลากหลายสีค่ะ แล้วแต่สิดีไซน์เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะตากให้เขาแห้งๆเลยค่ะ กรอบๆเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมมาคอยกลับด้านค่ะพี่น้อง ก็เฮาบ่มีกระด้งเฮาก็ใส่หลายวัสดุของการตากค่ะ แล้วก็สิเอาไปทอดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาทอดค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ ใส่ไฟปานกลางค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดมีใบ ใบเตยก็ใส่ลงไปนำค่ะ มันบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ แล้วก็เอาลงทอดเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็ทอดอ่ากลับด้านสังเกตเบิ่งค่ะ ว่าเขาอะพองโตขึ้นมาบ่ให้เขาเหลืองคักค่ะพี่น้อง เพราะว่าความร้อนอยู่อยู่ในตัวของเขาเนี่ยเวลาเราตักออกมาแล้วเขาสิมีความไหม้อีก มันสิเป็นเฮ็ดให้สีก่ำเกินไปค่ะ อ่าได้พอประมาณเหลืองก็เอาขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็รอให้เขาเย็นโต แล้วก็เราจั่งเอาไปราดอ่าน้ำอ้อยเราค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ทอดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราได้นะคะเนาะ สีสันสดใสสวยงาม น่ารับประทานค่ะ กรอบอร่อยค่ะพี่น้อง ค่ะตอนนี้เราก็สิมาเฮ็ดน้ำราดค่ะพี่น้อง ค่ะน้ำราดเราก็ได้เตรียมไว้ก็มีใบเตยค่ะ ใบเตยหั่นแล้วก็อ่า บิดบิดให้เขามีกลิ่นหอมออกมาจักหน่อยค่ะ มีเกลือมีน้ำใบเติมมีกะทิ น้ำตาลอ้อยน้ำตาลมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ ค่ะตั้งหม้อหรือว่าตั้งกระทะขึ้น เอาตัวนี้ลงไปขั่วก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะเอาใส่เป็นก้อนมันมีเวลาเอ่อมาหั่นเป็นชิ้นเดียวเขาก็ละลายเองค่ะเดี๋ยวเรา อ่าสิใส่น้ำกะทิอีหยังลงไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมจักหน่อยก่อนค่ะ ค่ะพี่น้องตัวนี้เราก็สิใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่ใบเตยค่ะ ใส่เกลือค่ะ กะเอาค่ะพี่น้อง อย่าให้เค็มค่ะ ใส่ทยอยใส่ลงไปนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าบ่พอจังเติมใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเขาก็เคี่ยวไฟอ่อนแล้วค่ะ ค่ะพอเขาละลายแล้วก็ สังเกตเบิ่งว่าเขามีความเหนียวพอเพียงพอ ไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาใส่น้ำหรือใส่กะทิลงไปหลายเกินไปเขาก็ คิดว่ามันแฉะเขาก็เติมน้ำตาลได้ค่ะ ถ้าน้ำตาลเขาก็ละลายกำลังละลายค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขา เหนียวข้นเกินไปเขาอาจจะเติมน้ำจักหน่อยก็ก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่ากะทิบ่พอเนาะค่ะเนาะ ค่ะเคี่ยวไปให้เขามีความเข้ม จนได้ที่ค่ะ ค่ะก็รอให้เขาเย็นค่ะแล้วก็เขาก็ไปราดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็สิมาโรยหน้าค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เย็นโตลงมาแล้วค่ะ มันมักหวานก็ใส่หลาย มักบ่หวานก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นสีเข้มๆจักหน่อยเพราะว่าเราใส่น้ำตาลอ้อยลงไป น้ำตาลอ้อยสิเฮ็ดให้มีความกลมกล่อม เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็น ดั้งเดิมมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีความหวาน แต่เราก็ใส่ปริมาณแบบ กะเอาค่ะ คันเราใส่เครื่องต่อเครื่องก็จะค่อนออกค่อนข้างขมนิดนึง แต่ว่าใส่ประมาณ น้ำตาล มะพร้าวนี่สองส่วน น้ำตาลอ้อยหนึ่งส่วนจะกำลังดีค่ะ ส่วนไอ้ ไอ้น้ำตาลเนี่ยเขาแบบเย็นตัวลงมาจักหน่อยค่ะบ่ต้องร้อนค่ะ ให้เขาพออุ่นๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะหลังจากที่เขาแห้งแล้วเราก็แพ็คใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงไว้ถ้ารับประทานหลายๆครั้งค่ะ